สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับวันนี้ก็คลิปอาจจะสั้นนิดนึงแต่ข่าวสารครบถ้วนเหมือนเดิมแน่นอนนะเนื้อหาหลักๆของเราครับก็จะเกี่ยวกับความพร้อมของทีมนะก็บาร์ซ่าเนี่ยกลับมาเก็บชัยชนะต่อเนื่องได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ล่าสุดเนี่ยเรากำลังจะได้มาร์คอังเดร แทร์สเตเก้นครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งกับราฟินญานะก็คืนสู่ทัพกลับมาเป็นตัวเลือกนะครับผมก็ถือว่าขุมกำลังตอนนี้เนี่ยนะเริ่มทยอยกันกลับมาแล้วเหลือแค่เฟรันตอเรส ชูอัลเฟลิกซ์นะที่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีช่วงสำคัญก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์ที่จะเจอกับนาโปลีเดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อการเสริมทัพนะเป็นแผนที่วางเอาไว้หลายคนอาจจะเห็นข่าวออกมาว่าบาร์ซ่าเนี่ยนะอาจจะต้องจัดการเรื่องของการขายนักเตะออกนะเพื่อแก้ปัญหาการเงินเป็นซัมเมอร์สุดท้ายนะพอหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับหวยจะไปตกที่ใครอาจจะมีการขายนักเตะสตาร์ดังบางคนออกจากทีมด้วยโอ้โหแฟนๆก็คาดเดากันต่างๆนานาว่าจะเป็นใครที่โดนขายนะครับวันนี้อาจจะมีแนวโน้มมาฝากด้วยเดี๋ยวเรามาฟังแล้วก็เรื่องของกุนซือนะคนใหม่ที่จะมาแทนชาบีเอนันเดสนะครับชื่อของทางคอนไซเซา นะจากปอโต้ก็เริ่มมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะเมื่อไม่กี่วันก่อนผมก็รายงานไปแล้วนะครับวันนี้มา confirm อีกทีจากสื่อที่ก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือสูงด้วยนะเดี๋ยวเรามาฟังทั้งหมดกันฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ผมฝากด้วยขอบคุณเว็บไซต์ สกอร์คัพ ดอท คอม ครับอัปเดตผลฟุตบอลแบบไม่มีโฆษณาคั่นครบทุกคู่ครบทุกลีกใช้งานง่ายฝากเพื่อนๆด้วยแล้วก็ใครสนใจเข้ากลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลให้ทัศนะฟันธงสกอร์ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับใน description นะผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีสองลิงก์นะลิงก์หนึ่งจะเป็นกลุ่มเรา Open Chat เอาไว้พูดคุยกันแล้วก็อีกลิงก์หนึ่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มเข้าวิเคราะห์บอลติดต่อหาแอดมินใน ไลน์ ได้เลยนะครับเรื่องแรกเมื่อคืนนี้มาดริดดาร์บี้ครับผลออกเสมอหนึ่งต่อหนึ่งโอ้โหมาดริดนำไปก่อนนะจากดีอาร์สตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนะครับแล้วก็แอตมาดริดเนี่ยพยายามนวดแล้วนวดอีกนะมี ยิงเข้าไปแล้วด้วยแต่ว่าโดน วี อาร์ เนี่ยจับว่าเป็นลูกฟาวไปก่อนนะครับก็ตีเสมอในช่วงท้ายเกมเลยนะเก้าสิบบวกสามจากมาโกสยอเรนเต้นะครับที่มงเข้าไปก็ผลเสมอเนี่ยดีที่สุดสำหรับบาร์ซ่านะเพราะว่ามันทำให้แต้มของทั้งสองทีมเนี่ยนะมันก็ขยับขึ้นมาแค่ทีมละหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับมาดริดเนี่ยตอนนี้เป็นจ่าฝูงห้าสิบแปดแต้มตามมาด้วยจิโรนาห้าสิบหก แล้วก็บาร์ซ่าอันดับสาม ห้าสิบนะครับก็ตามหลังมาดริดอยู่แปดตามหลังจิโรนาอยู่หกก็จริงๆ ถือว่าไม่ได้ห่างขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อคืนนี้มาดริดชนะเนี่ย เขาจะหนีเป็นสองหลักก็คือเป็นสิบแต้มนะครับอันนี้ยังเป็นแบบตัวเลขหลักเดียวอยู่แต่ก็เหนื่อยนะแต่ไม่ใช่ว่าลุ้นไม่ได้นะครับสำหรับบาร์ซ่าคือเราเคยตามหลังแบบเป็นสิบแต้มแล้วกลับมาคว้าแชมป์ได้ก็มี นะครับอ่ะก็สู้กันต่อไปนะเราก็เก็บชัยชนะต่อเนื่องได้แล้วนะครับต้องรักษาฟอร์มการเล่นนัดหน้าจะเจอกับกรานาดานะครับซึ่งสองกำลังสำคัญที่เตรียมจะกลับคืนสู่ทีมนั่นก็คือราฟินญาในตำแหน่งปีกกับมาร์คอังเดแทเซเกนผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เห็นภาพการฝึกซ้อมนะของทั้งคู่แล้วนี่นะก็กลับมาดูสภาพร่างกายเนี่ยฟิตสมบูรณ์นะครับราฟินญาเนี่ยก็มีลุ้นน่าจะมีชื่ออย่างน้อยเป็นตัวสำรองครับในเกมที่จะเจอกับกรานาดาวันอาทิตย์นี้แต่ว่าแทเซเกนเนี่ยสื่อบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะกลับคืนสู่การเป็นตัวจริงได้เลยนะเพราะว่าแทเซเกนก็พักฟื้นฟูร่างกายเนี่ยมาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราเคยเห็นภาพของแทเซเกนลงฝึกซ้อมกับเพื่อนๆเนี่ยนะมาได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์แล้ว อันนี้ก็คือน่าจะได้ซ้อมแบบเต็มๆ session เป็นครั้งแรกแล้วก็มีเวลาในการฟื้นตัวเนี่ยโอ้โหอีกแบบ เอ่อเป็นเกือบสัปดาห์เลย นะครับเดี๋ยวขอดู วันที่อีกทีหนึ่งว่าเจอกับกรานาดา นะ ก็ จะเตะ คืนวัน อาทิตย์ นะครับ เตะคืนวันอาทิตย์ก็ได้พักอีกหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะเชื่อว่าน่าจะทัน นะครับอินิโกมาติเนสก็กลับมาเป็นสำรองตั้งแต่นัดที่แล้วนะถือว่าขุมกำลังตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับจะขาดแค่เฟรันตอเรสนะกับ ทางชัวเฟลิกซ์ นะครับเซจี้โรเบโตจริงๆก็กลับมาแล้วด้วยนะแต่ว่าภาพการฝึกซ้อมเนี่ยไม่ไม่ได้เห็น อ่านี่กาบีครับก็ไม่ได้มาซ้อมนะแต่ว่ามาเหมือนกับ ให้กำลังใจเพื่อนๆมาพบปะกันหน่อยเพราะว่าจริงๆเนี่ยกาบีเดินทางมาสนามซ้อมบาร์ซ่าทุกวันนะครับเพราะว่าเขาต้องมาเข้าโรงยิมนะมาตรวจเช็คอาการอยู่อย่างเสมอนะเขาเรียกว่ามาแบบ follow up นะครับก็เข้าสู่กระบวนการ ฟื้นฟูร่างกายแล้วก็เดี๋ยวต้องทำกายภาพด้วยนะไม่ใช่ว่าเห็นภาพแบบนี้แล้วแปลว่ากาบีจะกลับมาเร็วๆนี้ก็คงไม่ใช่นะครับขณะที่เรื่องของการยื่นอุทธรณ์วิกตอร์โรเก้ครับที่โดนสองใบเหลืองเป็นใบแดงนะในเกมที่ บาร์ซ่าเนี่ยเอาชนะอาราเบสสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ กำลัง จัดการนะบอร์ดบริหารเนี่ยก็เตรียมที่จะยื่นเรื่องนะเชื่อว่าน่าจะได้เห็นความชัดเจนเนี่ยประมาณสักวันพุธหรือไม่ก็พฤหัสบดีนี้นะครับแต่ว่ามันจะต้องได้บทสรุปก่อนที่จะเจอกับกรานาดา นะก็เคราดโรเมโรครับสายข่าวของกีกันเตสเนี่ยเขาก็ออกมาพูดใน stream เลยนะบอกว่าถ้าเกิดลาลิก้าเนี่ยไม่ยกเลิกใบแดงของโรเก้ นะเตรียมพร้อมไว้ให้ดีผมเนี่ยมีคลิปเสียงที่จะแบบ ทำลายพวกเขาเลยที่จะแฉพวกเขาอะนะแฉพวกกรรมการ นะครับก็หลังๆเนี่ยโรเมโร นะเอาจริงนะครับเรื่องของการเผยคลิปเพราะว่าลาลิก้าเนี่ยเขาจะ มีการเผยแพร่คลิปเสียงนะของผู้ตัดสิน ในสนามแล้วก็ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ว่ามีการพูดคุยอะไรกันยังไงบ้างเนี่ยต่อสาธารณะไม่ต้องไปยื่นเรื่องขอแต่เหมือนกับโรเมโรเนี่ยเขาจะได้มากกว่านั้นซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเอามาจากไหนไอตัวที่โรเมโรมีกับตัวที่เอาให้สาธารณะเนี่ยแม่งดันเป็นคนละตัวกัน นะไอรอบก่อนเนี่ยก็โอ้โหออกมาแฉหนักเลยถึงขนาดที่ คณะกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยต้องแบบยื่นเรื่องร้องว่า อยากจะแบบถอดถอดคลิปเสียงออกจากคลิปวิดีโอออกจาก วี อาร์ นะเพื่อป้องกันการโดนถอดเสียงการโดนแกะเสียงแบบนี้อ่ะก็ อาจจากมุมผมนะครับผมเชื่อว่า โรเก้จะ ได้รับการยกเลิกใบแดง นะอาจจะแบบเหลือแค่โทษใบเหลืองใบเดียว นะใบเหลืองที่หนึ่งแต่ว่าใบเหลืองที่สองเนี่ยอาจจะโดนถอดออกแล้วก็ ไม่ติดโทษแบนนะครับเพราะว่าตามปกติแล้วโดนใบเหลืองสองใบเนี่ยมันจะต้องโดน แบนอัตโนมัติหนึ่งนัดแต่คิดว่าน่าจะรอดนะเกมกับกรานาดาเนี่ยโรเก้น่าจะลงสนามได้นะเห็นภาพเพื่อนๆแบบปลอบใจกันยกใหญ่เลยเฮ้ยบอกไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวน่าจะจัดการได้ นะครับ ส่วนอันเดส คริสเซนเซนครับจากการเปิดเผยของสื่อ นะเมื่อวันก่อนนี้พวกสปอร์ตแล้วก็มุนโดเดปอร์ติโวนะครับก็ออกมารายงานนะเกี่ยวกับความพึงพอใจในการเอาคริสเซนเซนเนี่ยไปใช้งานในตำแหน่งกองกลางเบอร์หกหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรับนะครับบอกว่าชาบีเนี่ยก็วางแผนที่จะใช้งานคริสเซนเซนในบทบาทเนี้ยต่อไปจนกระทั่งจบฤดูกาล แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวพอคริสเซนเซนได้ลงเล่นตรงนี้บ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเขานะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดเอาไว้ในคลิปหลังเกมนะว่าคริสเซนเซนเนี่ยถามว่า ทำได้ดีไหมใน ในตำแหน่งกองกลางตัวรับเนี่ยก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ดีที่สุดแล้วก็เขาน่าจะดีได้มากกว่านี้ถ้าเกิดว่าได้ลงเล่นบ่อย ขึ้นเนี่ยมันก็จะปรับตัว นะครับคือบางทีเนี่ยการฝึกซ้อมมันไม่เหมือนกับการลงเล่นจริงๆเหมือนเวลาเรา ฝึกขับรถเนี่ยนะครับ ฝึกขับรถ ในสนามฝึก กับการออกถนนจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันที่ผ่านมาคริสเซนเซนเขาก็อาจจะซ้อมนะครับ กับเพื่อนๆ ในสนามซ้อมแต่มันต้องได้ได้ประสบการณ์จากการลงจริงๆด้วยนะก็อาจจะต้องให้เวลาคริสเซนเซนสักเล็กน้อยนะครับคือสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการก้าวขึ้นมาของเปากูบาซี่กองหลังวัยสิบเจ็ด ที่ชาบีเนี่ยค่อนข้างประทับใจแล้วก็อินิโกมาติเนสหายเจ็บกลับมาแล้วทำให้ตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยมันมีเพียงพอที่จะใช้งานนะครับอาราโค กุนเด้ เอ่อมาติเนสแล้วก็คูบาซี่นะก็คริสเซนเซนต้องปรับบทบาทตัวเองนะครับก็เป็นเรื่องดีกับเขานะ เขาก็ได้โอกาสในการลงสนามเนี่ยมากยิ่งขึ้นไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็สุ่มเสี่ยงที่จะตกเป็นตัวสำรอง นะครับถ้าผมเป็นคริสเซนเซนเนี่ยผมจะคว้าโอกาสตรงนี้เอาไว้ นะจะพยายามแบบเล่นให้ดีที่สุด มาดูเรื่องของการซื้อขายกันบ้างนะครับก็เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นข่าวแวบๆมาแล้วแหละนะที่มีสื่อบอกว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงตลาดสุดท้ายและที่บาร์ซ่า จะต้องทำการกัดฟัน ขายผู้เล่นตัวหลักบางคนออกไปจากทีมนะครับเพื่อแก้ปัญหาทางการเงินที่ผ่านมา สองสาม ปีนี้เนี่ย มันก็เป็นซัมเมอร์ที่อาจจะไม่ได้สวยหรูกับบาร์ซ่า สักเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆว่าเดี๋ยวจะต้องปล่อยซูเปอร์สตาร์ออกไปคนที่มีค่าตัวแพงๆจริงๆชื่อของแฟรงกี้เดยองอะนะครับอยู่บนพาดหัวของสื่อเสมอแต่ว่า ทาง ดี อาร์ โอ Sport ครับสื่อของกาตาลันเนี่ยบอกว่าซัมเมอร์นี้ หวยจะไม่ใช่ ที่เดยองเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยยังคงยึดมั่นเหมือนเดิมคืออยากจะต่อสัญญาฉบับใหม่ กับเดยองออกไป นะครับคือไอ้ข่าวเรื่องของการต่อสัญญาเดยองเนี่ยโอ้โหแม่งมีมานานมากๆแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นความคืบหน้าครับเพราะว่าข้อจำกัด นะเรื่อง financial fair play นี่แหละมันไม่ใช่แค่การซื้อขายอย่างเดียวการต่อสัญญานะครับมันก็มีส่วนกระทบกับ financial ด้วยคือเราต้องจัดการเรื่องของการเงินก่อนถึงจะต่อสัญญานักเตะได้นะเพราะว่าการต่อเนี่ยมันก็จะต้องมีการเพิ่มรายละเอียด detail ต่างๆในสัญญานะแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยอยากจะคุยกับเดยองครับเพื่อขอลดค่าเหนื่อยลงมานะเพราะว่าไอ้ที่รับอยู่ตั้งแต่ในยุคของโจเซฟมาเรียบาโตเมลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงจนเกินไป นะครับเนี่ยก็สปอร์ตบอกว่าจะใช้วิธีการพูดคุยแบบทีละเล็กทีละน้อยนะค่อยๆพูดคุยไปเรื่อยๆเพราะว่าสัญญาของเดยองเนี่ยยังมีกับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบหก สัญญายังเหลือสองปีนะยังมีเวลาให้พูดคุยกันได้ นะครับก็ขอให้สมหวัง นะแต่ว่าคนที่ โดนโยงเรื่องของการโดนขายจริงๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นราฟินญายิ่งฟอร์มของลามินยามาลในช่วงนี้นะครับแฟนๆบาร์ซ่าก็น่าจะรู้สึกแบบตื่นเต้นกับน้องเพราะว่าพัฒนาขึ้นในทุกๆนัดจริงๆ นะครับก็ รีเลโวครับที่เป็นสื่อชั้นนำของสเปนโดยผู้สื่อข่าวอเล็กซ์ปินตาเนลนะคนนี้ก็ถูกยกให้เป็นแบบ tier สองค่อนๆไปทาง tier หนึ่ง ก็บอกว่า ราฟินญาเนี่ย นะครับน่าจะโดนขายนะเขาใช้คำนี้ ว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนปล่อยออกสูงมากๆเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็ได้ยามาลนะเป็นอนาคตของทีมแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดขายราฟินญาบาร์ซ่าน่าจะมีการเสริม ผู้เล่นในตำแหน่งปีกเข้ามาใหม่อีกสักคนหนึ่งแต่ค่าตัว จะถูกกว่า นะสมมติขายราฟินญาได้ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านเนี่ยเดี๋ยวจะมีการซื้อเพิ่มแน่ๆแต่คนที่ซื้อเข้ามาเนี่ยค่าตัวอาจจะอยู่ระดับ สามสิบสี่สิบ ล้านคือต้องการขายเพื่อทำกำไรทางบัญชี นะครับก็ จุดหมายปลายทางต่อไปเนี่ยเขาบอกมีเชื่อมโยงกับพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับวันนี้รีเลโวเนี่ยใส่ชื่อของอาร์เซนอลเข้ามา มีอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลครับสองสโมสรจากพรีเมียร์ลีก รวมไปถึงทีมจากซาอุดิอาระเบียครับก็ยังสนใจในตัวราฟินญาอยู่นะมีประมาณนี้ นะครับผมดูทรงแล้วเนี่ยไม่น่ารอด นะโอกาสขายผมว่า เกินกว่า ส่วนตัวนะผมว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่เรื่องของลูคัสเบิร์กวาวกันหน่อย <laughs> นี่ก็เป็นดีลเรียกว่าพลิกล็อก แห่งตลาดหน้าหนาวก็ว่าได้ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะมีใจ นะครับสุดท้ายมีไก่ซะงั้น <laughs> นะก็เลือกย้ายไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ นะครับก็เดโก้ครับผู้อำนวยการสโมสรของบาร์ซ่าเนี่ยยืนยันนะว่าเบิร์กวาวเนี่ยเขาอยากจะย้ายมาบาร์ซ่าจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ยเราไม่เข้าไปเจรจากับนักเตะหรอกแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย นะเจ้าตัวก็ตัดสินใจเลือกไปสเปอร์ด้วยเหตุผลหลายๆประการเดโก้บอกว่าเราเนี่ยมีแผนที่ชัดเจนเราเพียงแค่ต้องการเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่อยากจะมาเล่นให้กับบาร์ซ่าจริงๆเท่านั้นเรากำลังเจรจากับเบิร์กไวนะผมยืนยันเรื่องนี้ได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จับตาดูแข้งพรสวรรค์คนอื่นๆเอาไว้ด้วยคือสื่อเนี่ยไปให้ความสนใจกับดีลของเบิร์กวาวมากจนเกินไปทั้งๆที่เราเองเนี่ยก็มองตัวเลือกอื่นเนี่ยเผื่อเอาไว้แล้วนะครับในคำพูดของเดโก้ก็ชัดเจนว่าจริงๆนักเตะอยากย้ายมานะแต่ว่าตามข่าวเนี่ยเหมือนกับ ทางครอบครัวแนะนำบอกว่าการไปสเปอร์เป็นการก้าวเดินที่ถูกต้องมากกว่า นะครับ เป็นการขึ้นบันไดทีละขั้นคือถ้ามาบาซ่ามันเหมือนกับเป็นการแบบก้าวกระโดดขึ้นมา ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอนาคตถ้าเกิดว่าฟอร์มดียกระดับตัวเองได้มันก็ยังไม่ปิดโอกาสหรอกก็มีสิทธิ์ที่จะได้ย้ายทีมอีกครั้งหนึ่ง นะแต่ว่าเสียดายแค่ตอนนี้ค่าตัวมันถูกไง แค่แค่สิบล้านเองอะรวม add-on แล้วอะเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันไปเก่งกับสเปอร์เนี่ยค่าตัวมันอาจจะขึ้นเป็นแบบสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็เป็นไปได้ นะครับ มาดูเรื่องของโค้ชกันบ้างนะกาตาลุญญาเรดิโอนะครับก็ถือว่าเป็นสื่อท้องถิ่นที่ โดยปกติเนี่ยก็มีความน่าเชื่อถือสูงเขาบอกว่าเดโก้เนี่ย approve แล้วนะครับคืออนุมัติแล้ว นะว่า ชื่อของทางเซโจคอนไซเซาครับผู้จัดการทีมปอโต้นะเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง หมายถึงในใจของชาบีนะอ่ะในใจของเดโก้นะคอนไซเซาเนี่ยคือเต็งหนึ่งครับที่จะเข้ามา รับงานแทนชาบีเอนันเดสในการเป็นผู้จัดการทีม นะครับแยกแยกกันก่อน คือเดโก้ที่เป็นผอ. วางให้คอนเซเซาเป็นเต็งหนึ่งแต่ว่า โจนาปอต้าประธานสโมสรเนี่ย นะอยากได้ฮันซี่ฟลิกนะคือตอนเนี้ยความเห็นแย้งกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องมานั่งพูดคุยกันว่า สุดท้ายจะเลือกใคร จะต้องนำชื่อเนี่ยเข้าสู่บอร์ดก่อนคอนไซซาวเอาจริงๆจากมุมผมนะไม่แย่ นะครับเป็นโค้ชที่โอ้โหประสบการณ์สูงครับคุมปอโต้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็พาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบเก้า ปี นะแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวของเดโก้ด้วย นะครับแล้วก็ ผู้จัดการเอเย่นของเขาเนี่ยก็คือจอร์จเมนเดสนะถ้าอยากจะได้เนี่ยก็ง่ายครับในการไปดึงตัวมานะระบบของคอนไซเซาหลักๆก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแล้วก็หลังๆเราจะได้เห็นเล่นแบบ สี่ สี่ สอง ด้วย สลับกันนะ สี่ สี่ สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สาม สาม ก็เล่นได้ นะครับเป็นกุนซือแบบบอลบุกจ๋าๆเลยนี่อาจจะตอบโจทย์บาร์ซ่านะเป็นคนที่เล่นแบบบอลบุก แล้วก็ปากแซบปากแจ๋วให้สัมภาษณ์นี่พร้อมจะไฟกับทุกคน แต่เขาปกป้องลูกทีมดีมากนะอันนี้ต้องต้องขอชื่นชมจากประวัติที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าใครจะเข้าวินนะระหว่างความต้องการของเดโก้กับ ความปรารถนาของลาปอต้า นะครับอ่ะปิดท้ายกันหน่อยครับเรื่องของเสื้อละกันนะเมื่อวันก่อนเนี่ยทางโจนลาปอต้าออกมายืนยันว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะเปลี่ยนแบรนด์นะครับ จะไม่ใช้ไนกี้ละป่าจะไปใช้แบรนด์อื่นก็ตอนนี้เนี่ยตามข่าวบอกว่าพูม่า นะครับมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุด ลาปอต้าบอกว่าเราเนี่ยมีความกังวล เกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง นะการดำเนินงานบางอย่างเนี่ยมันแย่ลงแล้วผมก็คิดว่า ไนกี้ เนี่ยอาจจะละเมิดสัญญาด้วย นะเรากำลังพูดคุยกับ ไนกี้ อยู่ ในยามลำบากเนี่ยพวกเขาไม่แสดงตัวออกมาเลยหมายถึงว่าตอนที่บาร์ซ่าประสบปัญหาการเงินเนี่ย ไนกี้ ไม่ออกมาแบบ ช่วยเหลือหรือ ยื่นมือเข้ามาเลย แต่พอพวกเราแก้ปัญหาได้นะเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยพวกเขาถึงโผล่ออกมาอยากจะปรับปรุงข้อเสนอแต่มันก็ยังไม่เพียงพอ ลาปอต้าบอกว่า ตอนนี้มันมีบางเจ้า นะ ที่เสนอเข้ามามากกว่าที่ไนกี้ให้อยู่กับ เราเนี่ย มากถึงสองเท่า โอ้โห คือไม่รู้ว่าเป็นพูม่าหรือเปล่านะแต่ให้มากกว่าที่ไนกี้จ่ายให้กับบาร์ซ่าเนี่ยถึงสองเท่า เราต้องการหาทางออกที่ดีที่สุดก็เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไป เลือกเป็นแบรนด์อื่น นะครับก็อาจจะจบกับไนกี้ ก็บาร์ซ่ารับอยู่กับ อ่าอาจจะจบกับพูม่าบาร์ซ่ารับอยู่กับไนกี้เนี่ยตามข่าวคือหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะคือถ้าอ้างอิงจากคำพูดลาปอต้ามากกว่าเดิมสองเท่านี่โอ้โห มันจะต้องเป็นระดับแบบปีละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยล้านซึ่งจะถือว่าสูงมากๆนะครับนี่คือข่าวที่เอามาฝากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ